ที่ผมบอกว่าให้เปิด2รอบก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นฐานมันไม่ใช่บทสรุปนะครับว่าเปิด2รอบแล้วจะดีผมกำลังจะหมายถึงว่าให้คุณทดสอบเปิดก่อน2รอบเพราะว่าเท่าที่ผมเคยทำมาเนี่ยเท่าที่ผมมีประสบการณ์ทำมาเนี่ย1รอบมันไม่พอไงมาเดี๋ยวเราจะจูน Honda กันนะผมจะปิดสนิทแล้วก็ลองเปิดดูนะครับว่ามันจะต้องใช้ประมาณกี่รอบมาวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องการจูนคาบูสำหรับท่านเพื่อนสมาชิกที่บางคนก็ไปล้างแล้วประกอบใหม่หรือว่าจะเอาออกมาแล้วก็กลับไปไม่เหมือนเดิมผมมีเทคนิคง่ายๆแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะทำกันได้แล้วก็กล้าทำหลังจากที่บางคนก็คิดว่าอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับผมจะทำให้ดูนะตัวนี้นะครับถ้ามันเกิดการสับสนและงงเนี่ยผมปิดเลยก็คือปิดเข็มเนี่ยปิดให้สนิทไปเลยโอเคตอนนี้ผมปิดสนิทเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าให้เปิด2รอบก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นฐานมันไม่ใช่บทสรุปนะครับว่าเปิด2รอบแล้วจะดีผมกำลังจะหมายถึงว่าให้คุณทดสอบเปิดก่อน2รอบเพราะว่าเท่าที่ผมมีประสบการณ์ทำมาเนี่ย1รอบมันไม่พอไงไม่พอที่จะสตาร์ทแต่มันไม่ได้หมายถึงว่า2รอบแล้วจะดีหรือ3รอบจะดี4รอบจะดีผมแค่บอกว่าถ้ารุ่นนั้นยี่ห้อนั้นประมาณ2รอบแล้วสตาร์ทติดนั่นก็คือติดเพื่อที่จะได้เอาไว้จูนต่อถ้าเครื่องไม่ติดมันจะจูนไม่ได้เข้าใจที่ผมอธิบายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้2นะครับก็เป็นการทดสอบแล้วก็สาธิตไปด้วยว่า2เนี่ย สตาร์ทไม่ติด เพราะว่ามันยังบางเกินไปผมก็ไปที่3ของผม3อยู่ตรงนี้นะผมทำ mark ไว้นี่นะ3 3ทำไมไม่ติดเพราะว่ามันยังบางเกินไปเพราะฉะนั้นเหตุนี้คือเหตุที่ผมบอกว่าทำไมรุ่นนั้นยี่ห้อนั้นมันต้องหมุนไว้ก่อนคร่าวๆ2รอบหรือ3รอบเพราะว่ารุ่นนั้นยี่ห้อนั้น CC ขนาดนั้นคาบูรุ่นนั้นปากเท่านี้เกลียวของเข็มเนี่ยมันมีความละเอียดหยาบบางครั้งมันอาจจะเข็มมันมีความสูงต่ำไม่เท่ากันเป็นการประเมิน3ไม่ติดใช่ไหมอันนี้ GX35 ผมจะหมุนไปที่4 4นี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะดีแต่ผมกำลังจะหมายถึงว่ามันจะติดที่4เพราะฉะนั้น GX35 เนี่ย คุณ ปรับไว้ที่ประมาณ4หรือถ้าไม่ติดคุณก็ทำไปเรื่อยๆ นะทำไปเรื่อยๆทีละรอบทีละรอบ การปรับทีละรอบหมายถึงการปรับหยาบ พอมันติดแสดงว่าน้ำมันเนี่ยมันพอกินพอเลี้ยงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีที่สุดเราก็ปรับไป โอเคนะครับ เราก็ค่อยๆปรับให้มันละเอียดขึ้นนะ ก็ง่ายๆนะครับพอมันติดแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะว่าติดเนี่ยเราต้องปรับตรงนี้สักหน่อยหนึ่งปรับไอ้ตรงช่วยเร่งให้มันเข้าไปประมาณสักโผล่มาประมาณสัก4 5 6 เกลียวก็ยังดีนะเกลียวของไอ้เจ้าตัวปรับเดินเบาเนี่ยถ้ามันหดมากเกินไปมันก็จะไม่ได้เปิดลูกเร่งพูดง่ายๆนะทีเนี้ยถ้าเราไม่อยากเร่งก็ได้นะฟังเสียงมันไป แล้วก็ปรับ ลองดูเนี่ยถ้ามันเกินไปเราก็กลับมาเนี่ยมันแสดงว่ามันเกินเราเลยมานี่ไม่ได้แสดงว่าถ้าเปิดไปเนี่ยน้ำมันมันก็จะหนาเกินไปผมบีบกลับมาที่เดิม เดี๋ยวเอาน้ำมันหนาให้มัน burn ไปก่อนพอ burn ไปแป๊บหนึ่งน้ำมันที่มันหนาเมื่อกี้มัน burn หมดแล้ว เราก็จำไว้ว่า แค่นี้ไม่ดีเราก็กลับมาเลย กลับมาตรงนี้ดีแล้วเนี่ยตรงนี้ดีเหมือนจะดีนะ เราก็จำไว้ว่าตรงนี้ดีเนี่ยหัวนี่อยู่นี่ ปรับต่ำไปแบบนี้ อันนี้เร่งกว่า อันนี้ที่4รอบพอดียังเมื่อกี้มัน4รอบตรงนี้ใช่ไหม เราก็จำว่าตรงนี้ยังดีดูเราก็ปรับกลับไปอีก ไม่ดีแล้วกลับมา แสดงว่าตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้โป้งผมเนี่ยไม่ดี ปรับกลับมา ตรงหว่างมือผมเนี่ยดี ดูนะ ตรงนี้โป้งกับนิ้วชี้ผม พอผมไปที่นิ้วชี้ จะเลยนิ้วชี้ไม่ดีผมกลับมาใหม่ นะ เสร็จแล้วผมกลับมาที่นิ้วโป้ง พอจะเลยนิ้วโป้งไม่ดีผมกลับมาใหม่ นี่นะนี่คือสเกลอยู่นี่นะ เนี่ยก็แสดงว่า ระหว่างเนี้ยมันได้4รอบ4รอบบวก ถ้าเกินไปก็ไม่ได้ก็กลับมาใหม่ แสดงว่าตรงนี้ใช้ได้4ตรงนี้ดีสุด เพราะเสียงมันเร่ง4ลบ4ลบไม่ดี4ตรงนี้โอเค ตรงนี้ที่ผมทำเนี่ยคือ180องศาว่า มันดีอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ดีสุดก็คืออยู่ในเล้งที่เราก็ลองจูนดู ไปนี่ไม่ดี โอเคผมว่าตรงนี้โอเคแล้ว ก็ง่ายๆนะครับจะจูนอย่างนี้ก็ได้ หรือจะจูนไปแว้นไปก็ได้ ได้สองอย่าง ทีนี้เราก็จำไว้แล้วว่าตำแหน่งเครื่องของเรานะ เลยตรงนี้ไปไม่ดี ได้แค่แอเรียนี้ เลยไปนี่ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะหากรองมาใส่ใส่กรองไม่มี อันนี้เป็นแค่ การสาธิตนะครับ ก็ เผื่อจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่าน
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
หนูจะเป็นช่างโอ้โห